เบิดน้ำมันแล้ว
ปึ๊บบ่ได้
อ่าแล้ว
เอ้า ไรบาทนี่พี่น้องเอ้ย มาพี่ดูมาพี่ไปใกล้พอ เรียบร้อย มาเฮ็ดของ
เออลงก่อน
มาเฮ็ดของพ่อแขกเพ่ชื่อ
เอ้ยคนเคยตัดมันนี่แหละเนาะ
แล้ว
มาซอยเราถือว่าสิมานี่อย่างเนาะ
เราเฮ็ด อืมเราเฮ็ดผู้เดียวเราก็ดีอยู่แล้ว น่ะมาเราเฮ็ด เอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาไป
ครับผม ห่าน
เรียบร้อย
เออ
อึ๊บ
เอาทำแล้ว
เฮ็ดแอวอ่อนนะพ่อ
บ่จังเด้อ
แอวอ่อนนะ เว้ย
อ่า
บ่ได้นี่
เล่าเล่าเจ้าบ่ยัก
บ่ได้นี่บ่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เข้า อ่า
เออพ่อแขกเกได้เนาะดิเนาะ
อ่า ตัวนี้เขาต้องกำบ่ตัวนี้กะ
เออกำเบิดแล้ว
สิบ่
เออ
อ๋อ
เออ
ฮาน่ะ
บ่ได้
ยาใช่พอเอ้ยยาใช่ไป
มันก็เบิดแล้ว
มันเบิดเลยมันอยากอยากลั่นเตะติงเฮ็ดดู
เนาะ
โอ้ยตัดมัน
ผู้หญ้าผู้ งามดีหญ้าใคร <laughs> ทั้งหญ้าทั้งเข่าเนาะงามเนาะ อืม
ใกล้ที่ออกได้ให้ให้ทางคุณออกได้ได้ลุงเอ้ย
ทำได้บ่
ไปพอได้กูเนาะ
ไป เร็วๆตามเร็วป้านั่นน่ะเร็ว
ไป
อืม
เอา
ฮึบ อันแม่
เบรกเลยเร็วนี่
สอบขาดไหม
สอบขาดบ่ ไปพี่น้องเอ้ยใช้
อืม
ตกเร็ว
เฮ้ยบันไดใหม่บ่
อืมพอแค่แค่บันไดใหม่
ไปขึ้นปะ
คอยเด้อจับเด้อ
ไปเห็นเบิดเลยบ่
ใช้มาบื้นจ้ะ
เอ้า
ตกเลยดุ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะคำมืดตื่นตา มาเปิดคลิปอยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อกัน อยู่ทงไห้ทงนาเนาะ สบายหูสบายตาป้าลุงเอ้ยตอนค่ำ ตอนแรกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแรงพี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเชื่อทานเนี่ย สบายดีก่อนดุ โอ้แต่งตัวโก้แท้ลูก คืองามแต่ได้ชุดมาแต่ใช้ลูกละ หืม
แม่แม่ไปไปได้
ไปบ่ได้ไหนๆไปไปได้กันมาแม่บอกให้อยู่น้ำอินท่า บ่อุ้มพยาปะไปเสียอุ้มแม่บอกให้อยู่น้ำตุ้ยท่าดูให้อยากมา เอาพี่น้องเอ้ยสิพา พี่น้องป้าลุงลงมาเบิ่งทาง บ่าวจันเพิ่นตัดหญ้าเนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นลงมาอันดินน้ำไม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย คอยเห็นพ่อแขกตัดหน้าเอ้ยนิ้วเป็นคนเก็บพ่อแขกเป็นคนตัด ทางพ่อจันก็เลยลงมา อ่าเป็นลูกมือซอยพ่อแขกว่าสันเนาะสิไหวบ่สิรอดบ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเนาะ ทางน้องเชอเพิ่นก็ได้ชุดแล้วก็รองเท้า จากยายนี้ ฝากมาให้แต่ฟังไทยพุ่นได้พี่น้องเลย ป้าแม่น้องเชอบอกว่า ให้เมื่อใส่ไปเที่ยวกับบ่ยอมเนาะ เดินลงมาน้ำพอเพิ่นเลยดินเลย ไปใส่ไปเที่ยวกว่าชุดงามๆนะ ปึ๊บ เอ้า สิไหววะนี่มาลูก พระจันทร์สิไหววะใช่หรอ โอ้
อืม
รอดบ่นี่เนาะ
เคยตัดเทื่อจะเกิดได้นี่
<laughs> โอ้เฮ้
เอาแม่
เรียบร้อย
นี่นี่มันตัดอยู่นี่นี่
เอ้า
โอ้ยนี่เอาคันนี่งามได้นี่
โอ้
เฮ็ดเองบ่เป็นบ่เฮ็ดเองบ่เป็นบ่
เรามงแล้วเอาเลยนี่ เอาเลยนี่ก็ได้นี่
อือเอาเดินเนี่ย
เฮ้ยกำเลยบ่นะ
ตายมัน
ตายแล้ววันนี้น้องเจ้าว่ะ
เดี๋ยวกำมัน
บ่กำบ่
เอา เอานะ
ตายหมอเข่าพ้นแล้วนี่
นี่กำมัน
เอาเอา
ฮึบ
เบิดน้ำมันแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ฮึบบ่ได้
อ่าแล้ว
เอ้า ไรบาทนี่พี่น้องเอ้ย มาพี่เดี๋ยวมาพี่ไปใกล้พอ เรียบร้อย ไม่เฮ็ดกอง
เออลงก่อน
ไม่เฮ็ดกองพอแขกเพ่ชื่อ
เอ้ยคนบ่เคยตัดมันนี่แหละเนาะ
เรา
มาซอยเราหรือว่าสิมานี่อย่างเนาะ
เราเฮ็ด อืมเราเฮ็ดเปรียเราก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยมาเราเฮ็ด เอาไปลูกเอาไปเอาไปเอาไป
กำมันผู้ ห่าน
เรียบร้อย
เออ
อึ๊บ
ตัดลำแล้ว
เฮ็ดเอวอ่อนนะพ่อ
บ่จังเด้อ
เอวอ่อนนะ เว้ย
อ่า
บ่ได้นี่
เล่าเล่าเจ้าบ่จัก
มันเนาะบ่ได้นี่บ่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เท่า ฮะ
ไม่ได้ได้ได้
เออพ่อแขกเกได้เนาะดิเนาะ
อ่า มันตัวนี้เขาต้องกำบ่ตัวนี้กะ
เออกำเบิดนั่นแล้ว
นี่บ่
เออ
แต่ว่าจะจะมันจะวัดเนี่ย
อ๋อ
เออ
ฮะน่ะ
บ่ได้
ยาใช่พอเอ้ยยาใช่ไป
มันอยากเบิดแล้ว
มันเบิดเลยมันอยากอยากลั่นเตะถึงเฮ็ดดู
น่ะมัน
เนาะ
โอ้ยตัดมัน
มันหนักเด็ดหนักเด็ดมาก
เอ้ยมาเฮ็ดทวงเวียกพ่อแขกเดี๋ยวบัดนี้
ไหนเอาขึ้นมาได้บ่
ปู เอาขึ้นได้แล้ววะ
ไป
ตายพี่น้องเอ้ยเนาะ
เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อืม
เนาะ
เป็นไง
พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ ว่าสิมาตัดหญ้าซอยเพิ่นโลด
ใช่ว่าลงมาตัดหญ้าใช่พ่อแขก
มาพอดีเฮ็ดให้เครื่องจักรแล้วตายชื่อบาดนี้
ตายเนาะ
ตายครับพี่น้องเอ้ยมินกุ้มๆอยู่ข้างหลังค่อยเนาะ มาแม่ทางนั้นมาแม่
มาลูก
อานิว
มาไปลากน้ำเพิ่นกัน
อ้าโตพี่น้องเอ้ย
มันจะยากมัน
ได้ได้ได้อยู่นะพ่อ
อ่า เขียวสะอุ่มคักดีนี่เนาะ อ่าสีสันสวยงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลง ทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เขียวคักดีพี่น้องเอ้ยเขียวสะอียามนี่เนาะ อ่าเทิงผ้าเปิดสว่าง ถ่ายหันได้ลูกเด้อ ผู้หญ้าผู้ งามดีหญ้าใคร <laughs> ทั้งหญ้าทั้งเข่าเนาะงามเนาะ อืม
ได้ที่ออกได้ให้ให้ทางคุณออกได้ได้ลุงเอ้ย
ทำได้บ่
ไปพอได้กูเนาะ
ไป เร็วๆตามไปลุงป้านั่นน่ะเร็ว
ไป
อืม
เอา
ฮึบ อันแม่
เด็กเลยเร็วนี่
จะสอบขาดไหม
สอบขาดบ่ ไปพี่น้องเอ้ยใช้
อืม
คุณบ่ บ้านสวนคุณบ่
เออมาคอยสิเบรกมา
เออเอาเอาเจ้าสิแบกนั่นพร้อม
อืม อืม
เด้อ
อืม
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ลงมาช่วยพ่อแขกไปแห้งตัวท่วงพ่อแขกแล้วหนีเมื่อเรา
อุ้มเลย ตรงไหน
มาพี่ลูก
บ้าที่มีตอบด้วย
เอา เออมีเกิบอยู่โอเคโอเค
เดี๋ยวมีน้ำได้อยู่นี่เด้อ
ฮึบฮึบ
โอ้น้ำทางนี้บ่มากเลยอะ
น้ำบ่ เออไปสัน
ไปขั้นนะ
ไปสันนิ้วไปขั้นสูงพุ่นลูก ยันเกือบงามดินเปื้อน ยายนิวซาฝากมาให้ เปื้อนไหน เนาะดินเนาะมายัง โอ้ยข่าวพอแขกงามพี่น้องเลย ทั้งข่าวทั้งหญ้าร่วมกันนี่เนาะ
นี่ไปเนาะ
เครียดนะห้องแอ๊กแอ๊กนะ ใช่ ปะลุงได้ยินบ่ถามปะลุงดู ปะลุงได้ยินอยู่บ่เสียงเขียนห้อง
กินได้นะ
ย่านย่านเสียงเขียนห้องมันแห้งมวนได้ไป ตอนแม่นอนให้นอนนาตะกี้แห้งมวนแล้ว เหยียบขาดได้ดุ นี่เราใส่คาดคาดเอา อย่างไว้ดุ งัวเข่าคอกแล้วแล้วเกี่ยวให้กินซ้ำบ่แบบนี้นะ หรือว่าไว้มืออื่นบ่ เออหรือว่าเข่าคอกแล้วยังซ้ำมันกินอยู่นะ มันบ่ท้องแตกบ่ ตกแล้ว
เฮ้ยบันไดไม่บอก
อืมพอแค่แค่บันไดใหม่
ไปขึ้นปะ
คอยเด้อจับเด้อ
ไปเห็นเบิดเลยบ่
ใช่มามืออื่นจ้ะ
เอ้า
ตกเลยดุ เฮ้ย
ลงมาลูกถอยลงมาเด้อ
คอยเด้อ ฮะเขาคอกไปละ เอกเอกอยู่เอ้ยนิ้วก็เหือแตกก็แตนอาบน้ำแล้วดุ เพิ่นบ่ใส่เสื้อแขนยาวมาเก็บหญ้ากับพี่น้องเอ้ย มันคาย สบายดี
สบายดี
โดย เฮ้ยเสียงแมวเสื้อก็แฮบแฮบพี่น้องเอ้ยคันคอช้ำ ซุ่มบ่แขกบ่นะ อ๋อตัว
มาแจกนี่ยัง
ซุ่มบ่แขกลี่
แจกหนึ่งคนแน่
อ่าเอ้ยนิวบ่ได้มานอนนำแม่อินอยู่เฮือนนี่บ่
บ่นอน
เออนอนนำแม่ตุ้ย
เป็ดงัวขัวไก่พี่น้องเนาะ นี่พวกเบ้
คอกแบะแบะแล้วตายทีละน้อยทีละน้อย
มาเบิ่งไม้เบิ่งตอกที่คนลงมาก่อน
เราคนเอาไว้ทั้งหน้าไม่ตุ้ยพร้อมไหนทั้งเฮือนไม่ตุ้ย
เป็น
นั่นเป็นแป้ง
สีมันมืดแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
นี่เบิด
อืม จะคือมันฝนตกลงมาสิหลอกลอยไปจังเนาะ
แบ่ เนาะอันนี้ แบ่ตอนว่าจัน ไทยมาตะกี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไล่ลูกไล่เข้าคอกลูก
มันยังเว้นอยู่บ่มันยังออก
มันมักนอนเนาะ
เออ มักนอนตามเลือดนะเขาให้นอนตามเลือดเป็นยังไง
มันจะขึ้น นอนอยู่เพื่อน
อ๋อมีประตูปิดไว้อยู่
ยิงไปนั่งอ่ะ
เฮือนดินเป็นยังเนี่ยเฮือนดินเป็นยังนะ เมื่อไปเฮือนเฮาแล้ว กระดูกลงมา ยุงบ่ครบ
เพิ่น
ไม่ได้มาแต่โดนนะ
เฮ็ดอันใด อันนี้บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
ได
ประตูอ้อมเฮือนเพิ่น งัวควายมันก็ลุล่วงแล้วบ่
อืม
บ่บ่อ้อม
บ่อ้อมได้ตะกี้เราก็ขุดเสาแล้วเนาะ เราออก
เนี่ยมาจ้าเจ้าลากแล้ว
อืม
เอาแล้วบ่ สวัสดีเวยพี่น้องน้องกบข่อยเพียงอำลำบาดนี่
อ่ะอีเนาขี้ดินมาถม
อ่า
แม่นบ่
บ่มีเลย
หน้าบ้านเราเด้
เนาะ
คักอยู่เนาะ อ้ายผู้ เพิ่นบ่เสียงมีคนอยู่บ่สมอยยังบ่มาแต่เหนือบ่เนาะ แต่เว้นตกดินได้นี่
เอามาสอบได้ลูกเลย
บ่จันมาแต่เวียกไว้แน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิมาไล่เวียกช่วยพ่อแขก ยังเพิ่มเวียกให้แล้ว
แม่อยากกินมันดอด
เออจะกินยังปะ ไปเสมอป้าพ่อปะคำเด้มีหยังอีกบ่
เห็นละ
ปะ อยากกินนมน้องเชยเมื่อละปะ นี่เว้ยปะ แขกแล้วอาบน้ำกันว่าแขกมาพุด มืดเลย ไก่เนาะนี่ได้ไก่เนาะ
เออ นอนอยู่นี่ก็มี
มา
ต้นหมอกมันใหญ่น้ำอยู่
มันบิน อืมประกาศนะครับมัดผมเลย
สาวในเมืองเพิ่น
อืมได้ชุดงามแบบว่าพี่เลย
ใส่ ใส่สุดลาบูบู หวนทงหน้า
นี่บอกว่าเอาไว้ใส่ไปเที่ยวมันงามหน่อย บอกไปนะ ลงไปเที่ยวงานนะพ่อจัง
อืม
ตกเรื่อง
คำแรกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนาะคำมืดระวังตกเด้อ อึบ อึบ
พ่อจันจับ
มา เฮ้ย ลงเด้อ
เกิบกับพอดีแล้วเนาะเกิบกับน้องดินเนาะ
คือคนโดนเนาะ
คือกับคนเลย ฮึบ
ไป
ฮึบ โอ้กางเกงไม่รัดมีแต่บางอย่าง คำได้คนเทศได้ ถามพระจันทร์อยู่ดินเสียงไอ้ห้องเอกอยากดิน
มา เสียงห้องห้องเอ๊ะเอ๊ะ
แคด <laughs> เสียงแคด <laughs> เอ้ยเนาะ เตียงไปตุ้ยพนักงามเนาะ อ่าตอนคอยมานั่น ยังไม่ได้งามซ้ำนี่ได้นี่มาวันนี้อ๋อเราใส่ปุ๋ยบ่ ว่าสิมาเอาใจเราอ่ะพอจันบ่ะ ว่าสิมาเอาใจพอแค่ ให้เฮ็ดอันตัดหญ้าแล้วเพซ้ำ
อืม
ตาย
เดี๋ยวจะมาซอยเพิ่น แห้งมาทับ
เออให้มาซ้ำ <laughs> ว่าจะมาช่วยดิ มาซ้ำเติมเรา
ตาย
เราจะหนีขึ้นวะย่าย่าย่าเราวะ โอ้ยดินเด้อบอกไม่ตุ้ยเราดิน พอจันเฮ็ดพอแขกเมื่อยเห็นหรอ <laughs>
ไม่ไปตอกงอนมาเลยเนาะ
โอ้เนาะคำเลย
ทำเลยพี่น้องเอ้ย
ใช้รถเฮาหนองแมงคนรักเราจักผูทิมไปผูพี่น้องเลย เข้ามาบ่ได้
เฮ้ย ลาไปตุ้ยก่อนไป
เลย ยังไม่ดู เสียงเทศ ทางมันโคกน้อยเป็นเทศเมื่อเนาะ เป็นอุ่นบ้าน ยะเอวินเอ้ยเห็นว่าลุงนะเห็นว่าลุงตัดหญ้านะเมื่อยซ้ำ
อืม
<laughs> ควักแต่จับ พอแค่จะหนี้ขึ้นเลย ไป
ไป
ใช้โทรศัพท์นะ ใช้ตุ้ยอ่ะ คอยให้ดู หอมกุ้มได้ไหมยังนะ
เอาอา
โทรศัพท์ไม่รับอยู่ กับของ ใช้ตุ้ยนะ
อาบน้ำ
เออตุ้ยอาบน้ำ หมอป้าได้คำนะ
ข้าวบ่
อ๋อเมื่อกินฮ้อนอุ่นไปแล้ว
ตรงหน้านี่
สบายดีเด้อวิน
โดยสบายดี
เอ้ยกล้วยแข้งตรงนึงตรงนึงอยู่นี่
ไปก่อน
บ่จะปิ้งเป็ดบ่
ปิ้งเป็ดได้น่ะป้อนลานกันไหมอ่ะ
อยู่ก็สะ บ่บ่เพิ่นกินนะ
อ่ะลูกอ่ะ
มีแต่สิเมื่อแล้วคำเดา
เอา
มาจะมาบอกมาตุ้ยกับ
เอานี่เอา
นะเอายัง
มาปิ้งอยู่เพื่อนสะ
มองก็ยา
เอาโอ้กินมื้อนี้กับมื้อน่ะ
เอาว่าปีกเป็ด
บ่มีอยู่
ฮะ
เอาไว้มื้อปิ้งอีกเลยเอาแล้วนะ
บ่เอาไปรถ
มีหลายอยู่
<laughs> บอไปตุ้ยกินบายบาย
<laughs> มีหลายอยู่โอ้ยได้ได้ใส่ถุงเลยก็เสียใจเด้
บายบายกันเด้อ เฮ้ยเนาะวินเนาะ
เนาะ มื้ออื่นก็จะขึ้นไปกินน้ำหรอก
ขอบใจเด้อวินเด้อขอบใจเด้อบายบายเด้อลูกเด้ออ่านอย่าไปแล้วมา
เด้อค่ะ เด้อค่ะอยากไปน้ำป้าเลย
มากันเด้อมาป้ากันเด้อ
เด้อค่ะ
ใช้ตุ้ยนะบอกแล้วว่าตุ้ยนะ
เข้าใจเด้อค่ะ ตู้อาบน้ำอยู
อ่าเฮ้ย่พวกนี้อะไรเกือบใหม่ลืมเกือบเก่าดูค่อย
ใจเด้อค่ะ <laughs>
ตายลืมเกือบเก่า
เอาแล้วบ่เครื่องอะไรเอ้ย
<laughs> เมื่อยเด้อ เออผูกพี่น้องเลย เอาว่าแล้วจักมันยังเอาละถุงยงถุงยางเอาว่าเด้อ
เอาว่าเด้อเก็บใส่
เมื่อเด้อเมื่อเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
เด้อกับใจเด้อวินเด้อ
สบายดีเด้อ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดของพ่อแขกเพ่เมื่อก่อน เพ่เรา ย่านเป็นโทษอะไรตุ้ย <laughs> นี่ก็ดีนี่ก็ดีมาเลย ปาติโต เอาเสียพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วค่ำแล้วเนาะมืดลงมืดลงแล้วบัดนี้ ไปน้องเชอ ได้เกิบไม่อย่าลืม ลืมเกิบเก่าเลย ให้พ่อจันอุ้มลูกมันขี้ต้ม อันนี้ลาดถนนนั่นที่ไม่ตุ้ยเพิ่นแปลงทางขึ้นไปหาบ่าวจันเมื่อนะพี่น้องเอ้ย อ๋อที่โท เละไปเลยเนาะ ตอนมาก็ล่มลุกคุกคานมาพี่น้องเอ้ย ตอนเมื่ออีกนี่ ฮึบฮึบ อึบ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  เมินเมิน อ๋อได้เห็นบ่ พอจันบ่บ่อุ้มเอาเว้า ทางมันเปื้อนนะ มาแม่อุ้มมาใช่ไหม
ใหม่เนาะ
ตาดำดุมล่ะปลาดุงมาพี่ขี้ดังแม่มา เอาซะ ลาปลาลุงด้วยก็ได้ปะ ลาเด้อ เอาสบายดีปลาลุงเด้อ
สวัสดีพ่อจุง
ดินลาเลยเด้อผู้มือเพื่อนเปื้อนหมดเลย ไปแต่พี่น้องเอ้ยเนาะลาเลยเด้อปลาดุงเด้อพาตาดำมือเฮือนก่อน เนาะมาหาแม่ตุ้ยมาสิอุ้มนี่
อยากที่หลังไหม
บอกขี้เดียดัง อึ๊บป่าจังนี่นะ
เอา
มาสักใหม่เด้อ
ไอ้โอ้ย
ตาจะ
อ๋อพอบริบริบริ
สัตว์
ปะจูยอดปะอยู่พี่ยศ
อืม
แต่แดงตา
อืม
แต่ที่ตานี่แต่ว่าไม่ไปช่วยด้วย
อืม ไปช่วยเลย เอ้ยอยากเนาะมาลาตุ้ยเนาะ พ่อไม่ตุ้ยยังบ่อยากไปใส่แล้วอันนี้ ไปไป
ไป
เนี่ย